อย่างไรถึงจะเรียกว่าอาหารฮาลาล หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าอาหารฮาลาลกันมาบ้างแล้ว และมีจำนวนไม่น้อยเลยที่เข้าใจว่าอาหารฮาลาลเป็นอาหารของคนมุสลิม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะอาหารฮาลาลเป็นอาหารประเภทหนึ่งเท่านั้น ทุกคนสามารถรับประทานได้ แล้วอาหารฮาลาลก็ไม่ใช่แค่ไม่มีหมู แล้วจะเป็นอาหารฮาลาลเหมือนที่หลายๆคนเข้าใจ แต่ยังมีข้อห้ามมากมายกว่านั้น โดยอิงจากหลักศาสนาอิสลามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าตราฮาลาลกันก่อนเลยนะคะคำว่าฮาลาลนะคะ มาจากคำภาษาอาหรับนั่นเองค่ะ ได้ให้ความหมายว่าการผลิต การให้บริการ หรือการจำหน่ายใด ๆ ที่ไม่ขัดต่อบัญญัติของศาสนาอิสลามค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ อาหารฮาลาลก็คืออาหารที่ผ่านกรรมวิธีตั้งแต่เลือกวัตถุดิบ ปรุง เสิร์ฟ ที่ถูกต้องตามบัญญัติของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาดูสัตว์ที่ต้องห้ามใช้ผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลนะคะคือ 1. สุกร สุนัข หมูป่า ลิง 2. สัตว์กินเนื้อเป็นอาหารที่มีกรงเล็บ เช่น สิงโต เสือ หมี และอื่นๆที่คล้ายคลึงกันค่ะ 3. สัตว์ที่มีพิษหรือสัตว์นำเชื้อโรค เช่น หนู ตะขาบ แมงป่อง อื่นๆ 4. สัตว์ที่ไม่อนุญาตให้ฆ่าตามศาสนบัญญัติ เช่น มด ผึ้ง และนกหัวขวานค่ะ และสุดท้ายนะคะ 5 สัตว์ที่มีลักษณะรังเกียจ เช่น เหา แมลงวัน หนอน อื่นๆ อีกมากมายค่ะ ต่อมานะคะ อาหารที่อิสลามห้ามบริโภคนะคะก็คือ 1. เลือดที่มาจากการเชือดหรือไหลออกจากร่างกายในทางศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจต่อความรู้สึกของมนุษย์ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ 2. อาหารและเครื่องดื่มที่ก่อให้เกิดความมึนเมาหรือเป็นพิษและก่อให้เกิดอันตรายค่ะ สุดท้ายนะคะ 3. อาหารและเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบจากการดัดแปลงพันธุกรรม จากพันธุกรรมของสัตว์ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ ต่อมาเรามาดูสัตว์ที่สามารถบริโภคได้นะคะ ก็คือสัตว์ที่สามารถบริโภคได้ สัตว์ต่างๆเหล่านั้น ก็ยังจะต้องผ่านการเชือดอย่างถูกวิธีตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ 1. ในส่วนของสัตว์ที่เชือดต้องมีคุณลักษณะดังนี้ค่ะ เป็นสัตว์ที่ศาสนาอนุญาตให้บริโภค การเชือดเป็นไปตามหลักศาสนา และไม่มีการทรมานสัตว์ก่อนเชือดค่ะ 2. ในส่วนของผู้กระทำการเชือดนะคะ ต้องเป็นชาวมุสลิม มีสุขภาพจิตใจที่สมบูรณ์ ไม่มีโรคติดต่อที่สังคมรังเกียจ 3. อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเชือดนะคะ จะต้องเป็นของมีคมที่ไม่ได้ทำมาจากเล็บและกระดูกค่ะ 4. นะคะคือวิธีการเชือดนะคะ เมื่อเราทำการเชือดแล้วเราจะต้องหันหน้าสัตว์ที่จะเชือดไปทางทิศกิบลัต คือทิศที่มุสลิมหันหน้าไปยามละหมาดและขอดุอาจากอัลลอฮ์มุ่งไปยังกะบะห์นั่นเองค่ะ และผู้เชือดต้องกล่าวนามของอัลลอฮ์ตะอาลาขณะเชือด การใช้เครื่องบันทึกเสียงเป็นนามของอัลลอฮ์ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ นอกจากคนที่ลืมกล่าวนามของอัลลอฮ์สัตว์ที่เขาเชือดถือว่าอนุญาตให้รับประทานได้ค่ะ และสัตว์ที่ถูกเชือดจะต้องตายเพราะถูกเชือดเท่านั้นก่อนที่นำไปปรุงอาหารค่ะ ยกเว้นเนื้อปลาที่นำมาปรุงได้เลยไม่ต้องทำการเชือดก่อนค่ะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารฮาลาลไม่ใช่แค่ไม่มีหมู แต่อาหารฮาลาลจะต้องผ่านกรรมวิธีต่างๆที่ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ หลังจากนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและสามารถเลือกกินอาหารที่ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามของเรานะคะ